สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติความเจริญ นะครับพระเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับ พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมรายการครบเครื่องเรื่องอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียง สันติทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในตอนที่ผ่านมานะครับผมได้นำนะครับเอาจาก การอิสติอาซะห์จากสุเราะห์อันนาสเนี่ยนะครับไปขยายความให้กับพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องได้รู้ว่าอัลกุรอานเนี่ยอายะห์เดียวหรือสุเราะห์เดียวเนี่ยนะครับมันอมความอมเนื้อหาเอาไว้แบบมากมายอุ้มเนื้อหาเอาไว้แบบมากมายที่บรรดานักวิชาการนะครับสามารถที่จะเอาไปแต่งไปกระรังเป็นตำรับตำราได้ไปเขียนเป็นตำรับตำราได้เนี่ยนะครับเป็นตู้ๆแค่จากสุเราะห์อันนาสเนี่ยนะครับหมวดแค่หมวดเดียวจากนักวิชา เตาฮีดเนี่ยนะครับอุลามะเตาฮีดเนี่ยบอกว่าชี้ให้เห็นเลยว่าเตาฮีดเนี่ยได้จากสุเราะห์อันนัสเนี่ยมีเท่าไหร่มี3อย่างด้วยกันนะครับมีเตาฮีดรูบูบียะห์เตาฮีดอะไรอูลูฮียะห์แล้วก็เตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟาตแบ่งได้เป็น3หมวดด้วยกันและบรรดานักวิชาการก็จะไปพูดถึงนะครับว่าเตาฮีดรูบูบียะห์เนี่ยมันเป็นอะไรอะกีดะห์ความเชื่อเราที่เราจะต้องเชื่อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องใดบ้าง เตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟาตเราจะต้องเชื่อนะครับ ว่าอะไรอัสมา บรรดาพระนามของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาซิฟาตของพระผู้ทรงเป็นพระเจ้านั้นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็ อะไรเตาฮีดอูลูฮียะห์ การให้อะกีดะห์ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของการเป็นพระเจ้าผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายความว่าพอเราอ่านอย่างนี้คนที่ไม่รู้ก็บอกเฮ้ยตกลงมุฮัมมัดเนี่ยมันขอความคุ้มครองต่ออะไรรอบบุนนาส มาลิกุนนาส อิลาฮุนนาสตั้ง3อย่างพระเจ้ามุฮัมมัดยังมี3อย่างเลยหรือเปล่านะครับนั่นที่เป็นรอบบุนนาสเนี่ยลักษณะซิฟาตของพระองค์เป็นอะไรพระผู้ทรงบริหารพระผู้ทรงจัดการพระผู้ทรงให้นะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติที่เป็นบ่าวของพระองค์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนพูดถึงรูบูบียะห์การเป็นพระเจ้าผู้ทรงบริหารบริบาลนะครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราอ่าน ตัฟซีรเราอ่านอัลกุรอานแล้วเราเข้าใจอัลกุรอานนะครับเราก็จะเข้าใจได้เลยว่าโอ้ที่อัลลอฮ์ให้เราขอความคุ้มครองต่ออะไรสามลักษณะของพระองค์เนี่ยพระองค์ต้องการที่จะบอกว่า พระเจ้าที่จะช่วยเหลือคนที่จะช่วยดูแลคนปกป้องคนได้คุ้มครองคนได้เนี่ยต้องมีลักษณะอย่างนี้ นะครับเพราะอะไรพี่น้องครับก็เพราะว่ามันมีมุนาซะบะห์มีเขาเรียกมีความพาดพิงตั้งแต่สุเราะห์อัลอิคลาสมาถึงสุเราะห์นี้เพราะสองสุเราะห์เนี่ยนะครับ สุเราะห์อัลฟะลักกับสุเราะห์อันนาสเนี่ยเป็นสุเราะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทานลงมาหลังจากสุเราะห์อัลอิคลาส เพราะฉะนั้นในสุเราะห์อัลอิคลาสเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับใช้ให้นบีมุฮัมมัดประกาศกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดมุฮัมมัดประกาศไปเลยว่าอัลลอฮ์เนี่ยคือพระเจ้าองค์เดียว อัลลอฮุสมัดอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของทุกสิ่ง นะครับ อัลลอฮ์ช่วยเหลือคนได้ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเจ็บใครจะจนใครจะ เป็นคนแบบไหนแล้วแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือได้ทั้งหมดให้เราเนี่ยไปมีอะไรให้เข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้วอนขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่าไปวอนขอต่อสิ่งอื่น ลัมยะลิดวะลัมยุลัดพระเจ้าที่จะต้องไปวอนขอองค์เดียวโดยที่ไม่ไปขอต่อสิ่งอื่นก็คือลัมยะลิดวะลัมยุลัดไม่ได้ให้กำเนิดใครไม่ได้เป็นพ่อใครแล้วก็ไม่ได้เป็นลูกใคร นะครับนี่คือลักษณะที่เป็นลักษณะเอกเทศเลยผู้ที่จะช่วยเหลือใครได้ทั้งหมดนั้นหนึ่งไม่ต้องเป็นลูก สองไม่ต้องมีพ่อ ไม่ต้องเป็นพ่อนะครับ ถึงจะเป็นพระเจ้าได้พี่น้องก็ลองไปหาดูนะว่าคนบนโลกใบนี้มีใครที่จะมีลักษณะที่เป็น อัลลอฮ์ได้มั่ง ช่วยเหลือทั้งหมดแล้วก็ไม่พึ่งพาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาขอความช่วยเหลือโดยที่สิ่งนั้นไม่ต้องพึ่งสิ่งใด เป็นที่พึ่งของทุกสิ่งและไม่พึ่งสิ่งใดเลยพี่น้องลองนึกนะมีใครมั่ง ที่เป็นคนเป็นผู้ที่เป็นพระเจ้าที่เราเนี่ยมีสติปัญญาจะไปวอนขอพี่น้องครับ พี่น้องลองนึกนะ นี่อัลลอฮ์สอนอย่างนี้เพราะอะไรอ่ะพออัลลอฮ์ใช้ให้นบีไปประกาศศาสนาที่มักกะฮ์นะครับผู้คนชาวมักกะฮ์ที่เขายึดติดมากับศาสนาเดิมๆปู่ย่าตายายของเขาเขาทำกันมานะครับเขามีรูปเจวิตต่างๆเนี่ยเขาทำกันมาแล้วนบีก็บอกว่าเนี่ยให้ละวางจากสิ่งนี้นะศาสนาของเราต้องมาจากฟากฟ้ามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์เราต้องขอจากอัลลอฮ์องเดียว พระเจ้าที่เป็นพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นไม่ใช่สิ่งต่างๆเหล่านี้ มุชริกูนพอนบีขอนะครับ พอเวลานบีขอเนี่ยนะขออย่างนี้เนี่ย ประกาศอย่างนี้เนี่ยบรรดามุชริกีนเนี่ย ก็ ไปบอกนะครับ ไปบอกกับนบีว่าซิฟลานาอาลิฮะตักยามุฮัมมัดซิฟลานาอาลิฮะตักอามุฮัมมัดไม่งั้นจะให้เราเลิกจากสิ่งนี้เนี่ยนะมุฮัมมัดลองบอกมาซิว่าพระเจ้าของมุฮัมมัดนะมีลักษณะยังไง ให้เราเลิกเพราะว่าพระเจ้าของพวกเขาของชาวมักกะเนี่ยบางคนเอาก้อน เอาขอนไม้ไปสลักเป็นรูปเคารพ บางคนเอาหินไปสลักเป็นรูปเคารพ และในขณะเดียวกันบางคนก็เอาอินทผลัมปั้นเป็นรูป วันนี้นะครับไปขอลูกเจ็บลูกไข้ไปขอลูกไม่สบายไปขอไม่มีริสกีไปขอพอหิวขึ้นมาจริงๆทำยังไงก็ไปแกะอินทผลัมที่เป็นแขนที่เป็นมือที่เป็นขาเนี่ยมากิน เห็นไหมครับ เอามาเป็นอาหารก็ได้พระเจ้าของเรานี่เป็นอาหารก็ได้เพราะเป็นพระเจ้าที่มาจากอินทผลัมเพราะฉะนั้นถ้ามูฮัมมัดให้เราเลิกจากสิ่งนี้เนี่ยมูฮัมมัดลองบอกมาสิว่าพระเจ้าของมูฮัมมัดที่มูฮัมมัดเรียกร้องให้พวกเราไปสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าองค์เดียวของท่านมีลักษณะอย่างไร พอมุชริกินไปขอจากนบีแบบนี้นบีก็บอกว่ากุล ฮุวัลลอฮุอะฮัดมูฮัมมัดไปบอกเลยว่าพระเจ้าที่พวกท่านทั้งหลายจะเรียกร้องเนี่ยนะก็คือฮุวัลลอฮุอะฮัดต้องเป็นพระเจ้า องค์เดียวเท่านั้น เห็นไหม อัลลอฮุสมัดและจะต้องเป็นที่พึ่งของทุกๆสิ่งไม่พึ่งสิ่งใดเลย พี่น้องเห็นไหม เพราะมุชริกุลเนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่าเป็นรูปเคารพเนี่ยนะให้มูฮัมมัดบอกมาสิว่าตกลงรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันเป็นยังไง เป็น ซิฟลานาอาเลียตักอามินซะฮะบินอัมฟิดดอตินมันมาจาก ซะฮับมาจากทองคำหรือมาจากฟิดดอหรือว่ามาจากเงินหรือว่ามินฮัจรินหรือว่ามาจากหินที่มี คุณค่ามาจากมรกตมาจากหยกมาจากอะไร ถามนะครับอัลลอฮ์ก็ไม่ได้บอกให้นบีไปประกาศว่าอัลลอฮ์มีลักษณะที่เป็นสามารถที่จะจับได้สัมผัสได้นะครับเป็นรูปธรรมเปล่าอัลลอฮ์ให้นบีไปบอกว่าอะไรฮูวัลลอฮุอะฮัดคนที่ผู้ที่จะเป็นพระเจ้าได้ที่จะต้องวอนขอได้นะต้องอะฮัดมีองค์เดียวบนโลกนี้ อัลลอฮุสมัดและอัลลอฮ์ก็เป็นอะไรอัสสมัด มีพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ช่วยเหลือทุกสิ่งได้ ทุกสิ่งมาพึ่งพาได้และ ผู้นี้จะไม่พึ่งพาใครนั่นแหละเป็นพระเจ้าได้ ลัมยะลิด แล้วก็ไม่มีลูก นะครับ ไม่เป็นพ่อใครว่าลัมยูลัดแล้วก็ไม่ถูกออกไม่ถูกคลอดมาจากใครก็คือไม่เป็นลูกเอามีไหมบนโลกใบนี้ นะครับ วะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดและสรุปเลยนะครับในตอนท้ายว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะเสมอเหมือนเท่าเทียมเสมอเหมือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์นี้ได้ใครทำมาเถอะเท่าไหร่ก็เหมือนไม่ได้ นะครับใครก็ทำไม่เหมือน ใครก็ทำไม่ได้นะครับที่จะให้เหมือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเห็นไหมดูอัลลอฮฺใช้นบีบอกเพราะฉะนั้นพอสุเราะห์นี้เนี่ยถูกประทานลงมาก่อนสองสุเราะห์มุอาวิซาตานเนี่ยนะครับก่อนกุลอาอูซบิร็อบบินฟะลักก่อนกุลอาอูซบิร็อบบินนาสเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าสองสุเราะห์เนี่ยเป็นสองสุเราะห์ที่มาบายานมาอธิบายถึงลักษณะของพระเจ้าที่เหมาะพระเจ้าที่สมควรที่ลักษณะที่สมควรที่จะเป็นพระเจ้าได้ นะครับก็กุลอาอูซบิร็อบบินฟะลัก ให้ขอความคุ้มครองต่อร็อบบุลฟะลักพระผู้อภิบาลของ รุ่งอรุณนะครับอันนี้ให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีเดี๋ยวเราจะได้ว่ากันนะครับในครั้งต่อๆไปแต่วันนี้เราอยู่ในสุเราะห์อันนาสและใน3อายะห์ของสุเราะห์อันนาสนั้นเป็นการอิสติอาซะห์จากร็อบบุญ นะครับอิลาฮุนแล้วก็มาลีกุลที่เป็นลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นซิฟาตเป็นอัสมาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทั้งหมดเลยบรรดานักวิชาการก็เอามาสรุปได้ว่าสรุปแล้วเตาฮีดที่เราจะต้องศึกษาจะต้องเรียนกันเนี่ยนะในเรื่องของอัลลอฮ์เนี่ยก็คือต้องเรียนเตาฮีดอัลรุบูบียะห์เตาฮีดอัลอูลูฮียะห์เตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟาตซึ่งได้จากตอนต้นของสุเราะห์อันนัสนี่เองนะครับที่อัลลอฮ์ใช้ให้เราขอความคุ้มครองนอกจากนั้นใครก็คุ้มครองเราไม่ได้นะครับนอกจากนั้นเราไปขอจากใครก็ไม่ได้ นะแล้วก็ในสุเราะห์เนี่ยให้เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากอะไรเรื่องที่หนึ่งมินชัรรินวัสวาซินคอนนาสให้พ้นจากเสียงกระซิบกระซาบของมนุษย์ นะครับที่มันจะไปทำให้วิสวาสเราให้เราเนี่ย ฟุ้งซ่าน นะครับคิดอยู่คนเดียวก็คิดไอ้นู่นคิดไอ้นี่คิดว่ามันว่าเราหรือเปล่าคิดไอ้นู่นหรือเปล่านะครับไปเปิดในเฟซดูนะครับไปเปิดในโทรศัพท์ดูเขาก็โพสต์เขาไอ้นู่นเขาไอ้นี่กันหัวใจมันคิดมาเลยเฮ้ยนี่มันขิงเราหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะมันขิงมันข่าภาษาวัยรุ่นนะครับ มันว่าเราหรือเปล่ามันเยาะเย้ยมันทับถมเราหรือเปล่า มันแซะเราหรือเปล่ามันไอ้พวกนี้มันพวกเกิด ที่ชุมพรหรือเปล่าถามทำไมอ่ะมันอยู่ท่าแซะไงเจออะไรมันแซะหมดเลยนี่ภาษาของวัยรุ่นเขาใช่ไหม คนชุมพรเดือดร้อนถึงคนอะไรคนชุมพรด้วยเจอกันก็แซะกันใช้คำพูดกันแนะกันแหนเหน็บแนมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บางทีไม่มีใครมาพูดให้เราฟังเลยนะ พี่น้องครับเราเปิดเฟซเราอ่านนี่แหละเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันพุ่งพล่านขึ้นมาคิดว่ามันว่าใครวะมันว่ากูหรือเปล่าวะเนี่ยเขาเรียกอะไรวัสวาซินคอนนาสเสียงกระซิบกระซาบที่ มันอยู่ในตัวของเราเองนะครับอัลลซียุวัสวิสุฟีซุดูรินนาสซึ่งไอเสียงกระซิบกระซาบไอความฟุ้งซ่านเนี่ยมันมากระซิบกระซาบที่ไหนฟีซุดูรินนาสในหัวอกของมนุษย์ นะครับสิ่งนั้นอยู่ในหัวอกของเรานะครับและอัลลอฮ์ก็บอกว่าต้นเหตุของมันมันมาจากไหนมีนั่นยินนะติวันนาสมาจากยินและก็มาจากมนุษย์นะครับยินชัยฏอนที่ อยู่ในเส้นเลือดของเรามันวิ่งอยู่ในเส้นเลือดของเรามันพุ่งผ่านอยู่ในเส้นเลือดของเรานะครับอยู่คนเดียวถ้าเราไม่มีการอิสติอาซะห์ทำไมเราไม่ได้อ่านอะไรเลยเนี่ยชัยฏอนยินเนี่ยมันก็จะเข้ามาทำการป่วนนะครับในความคิดของเราป่วนในหัวอกของเราเนี่ยนะครับหรือมนุษย์บางทีเขาพูดดีแต่เราฟังเฮ้ยมันว่าแดกเราหรือเปล่า นะมันพูดกระแนะกระแหนเราหรือเปล่า ลังต่างๆเหล่านี้เป็นผลงานของ อันยินนะครับหรือวัชยาตีนชัยฏอนที่มันอยู่ในเส้นเลือดของเราที่เส้นเลือดของเราเนี่ยเป็นทางเดินเป็นทางวิ่งของพวกมัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งนะที่บอกกับพี่น้องนะครับว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้ให้อาวุธกับผู้ศรัทธาให้ขอความคุ้มครองให้พ้นจากสิ่งนี้แล้วก็ก่อนที่จะขอความคุ้มครองให้พ้นจากสิ่งนี้เนี่ยพระองค์ทรงอ้างถึงอะไรสรรพคุณนะครับหรือว่าลักษณะของพระองค์เนี่ยถึง3อย่างด้วยกันนะร็อบบุญ มาลิกุลแล้วก็อิลาหุนซึ่งเป็นลักษณะของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยพี่น้องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพอเวลาเราเนี่ยมีความเดือดร้อนหรือว่าเราหาทางออกไม่ได้เราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเรามันฟุ้งซ่านเนี่ยนะครับเราจะไปขอจากใคร นะครับ เราจะไปขอจากใครนอนไม่หลับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปหาขอจากใครเจ้าของกูโบได้ไหม เจ้าของต้นไม้ได้ไหมเจ้าของลัทธิอื่นๆได้ไหมนะครับไม่ได้เลยเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทานสองซูเราะห์นี้มาแล้วว่าเราเกิดความกลัวความปิวิตกในเรื่องอะไรก็ตามเรื่องไสยศาสตร์เรื่องมนต์ดำเรื่องยินเรื่องชัยฏอนให้อิสติอาซะห์ด้วยกับสองซูเราะห์นี้นะครับซึ่งในครั้งต่อๆไปเนี่ยพี่น้องครับเราก็คงจะได้รับความหมายนะครับของซูเราะห์อันฟะลักนะครับซึ่งถือว่าเป็นอิสติอาซะห์เป็นมุอาวิซะตานนะครับพี่น้องครับการที่อิสติอาซะห์เนี่ยเราได้เข้าใจเราได้วอนขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะให้เราเนี่ยนะครับได้ เบียดบังเอาสิ่งอื่นที่ไม่มีลักษณะที่เหมาะสมสมควรเนี่ยนะครับ ไปขอไปวอนขอหรือว่าไปใกล้ชิด เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์และในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไปขอความคุ้มครองต่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์เรายิ่งไกลจากอัลลอฮ์เรายิ่งเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงโกรธทรงกิ้วทรงชิงชังนะครับเพราะเราทำชีริกพี่น้องเคยสังเกตไหมว่าทำไมอิบาดะห์อื่นๆเนี่ยนะครับ หรือว่าโทษอื่นๆเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะทรงยกให้ทั้งหมดเลยตราบใดที่เราไม่ชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะนะครับ ยักฟิรุนะครับ ลิมัยยะชาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะครับ จะอภัยโทษให้กับใครก็ได้ตามที่พระองค์ทรงปรารถนาแต่พระองค์จะไม่ทรงอภัยโทษให้กับคนที่ ทำชิริกต่อพระองค์ตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่าเราอัลลอฮฺให้สติปัญญามาให้เราเนี่ยได้มารู้จักกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าใครหนอที่เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ใครหนอที่เป็นผู้ที่ให้สิ่งต่างๆกับเราได้แต่เราก็กลับไป วอนขอต่อสิ่งที่ให้เราไม่ได้เนี่ยถือว่าเป็นการอะไรเป็นการอธรรมเป็นการซอเลมต่อ ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับเราต้อง ได้อะไรเวลาอิสติอาซะห์เวลาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องอิสติอาซะห์ที่เป็นชารอียะห์นะครับ ให้เป็นชารอียะห์ด้วยเป็นชะเราะห์นะครับขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวและยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับในสองซูเราะห์เนี่ยนะครับถือว่าเป็น รุกยะห์นะครับเป็นอิสติอาซะห์แล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นรุกยะห์ชารอียะห์ด้วยเป็นการเป่านะครับที่ศาสนาอนุญาตให้ ถามว่าทำไมอ่ะก็เพราะว่าเราได้รู้นะครับว่านบีเนี่ยได้สอนเอาไว้นะครับ รุกยะห์แปลว่าการเป่าเราจะไปใช้เอาคำพูดหรือว่าเอาสิ่งอื่นเนี่ยมาเป่าที่นอกเหนือจากอัลกุรอานเนี่ยเป็นการวอนขอเป็นการขอความช่วยเหลือจากสิ่งอื่นเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ในซูเราะห์อันนาสเนี่ยนะครับที่เราได้ เข้าใจมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงอายะห์สุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับได้ให้ใช้เป็นรุกยะห์นะครับเป็นการเป่าที่เป็นที่อนุญาตด้วยนะครับเวลาเราจะเป่าเราจะเสกเป่า นะพี่น้องครับต่อมา สิ่งที่เราได้รับนะครับจาก อายะนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้รับจากอายะนี้เนี่ยก็คือ จากซูเราะห์นี้เนี่ยนะครับประการที่หนึ่งเลยนะครับ เรายืนยันนะครับ ซูเราะห์เนี่ยยืนยันถึงซิฟาตนะครับถึงลักษณะต่างๆของการเป็นพระเจ้าเอาไว้ สองนะครับยืนยันถึงการมีอีกสิ่งหนึ่งที่ อยู่อีกมิติหนึ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยสามารถที่จะ จะอะไรทำให้เราเนี่ยไขว้เขว ออกนอกแนวทางนะครับ ออกนอกอีหม่านได้นะครับก็คือยินชัยฏอนเป็นตัวร้ายพี่น้องครับเราจะเห็นนะครับว่ายินก็ดีชัยฏอนก็ดีเนี่ยนะครับถ้าเรื่องของยินเนี่ยยินก็จะมีทั้งยินที่เป็นมุสลิมแล้วก็ยินที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับอันนี้ ก็อยู่คนละมิติกับเราเป็นมักลูกอตเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงสร้างส่วนชัยฏอนนะครับก็อยู่อีกมิติหนึ่งแต่ว่า ชัยฏอนมารร้ายเนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺสร้างนะครับมาแล้วก็มันก็ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะเป็นคนที่ฝ่ายเป็นปรปักษ์กับลูกหลานของนบีอาดัมทุกคนเลยจะพยายามทำหน้าที่ตั้งมั่นบากบั่นในการทำงานให้ได้พลพรรคให้มากที่สุด ให้ไปเป็นพลพรรคของมันเป็นพวกของชัยฏอนเนี่ยให้มากที่สุดจนกระทั่งถึงวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตัดสินเอาไว้โดยเหตุนี้ศัตรูที่เรามองเห็นเราก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหลบเลี่ยงไม่เผชิญหน้ากับมันได้แต่ถามว่าชัยฏอนมารร้ายที่มันทำหน้าที่อยู่เนี่ยนะครับมันทำหน้าที่อยู่เนี่ยนะมัน เรามองไม่เห็นมันแล้วก็บางครั้งเนี่ยนะครับนบีบอกมันอยู่ในตัวเราเนี่ยถ้าเราไม่มีอาวุธที่ดีเอาไว้ปกป้องตัวเราเนี่ยแน่นอนเราก็จะต้องพลาดพลั้งมันเข้าสักวันหนึ่งโดยเหตุนี้อัลลอฮ์ก็ให้สุเราะห์อันนาสสุเราะห์อันฟะลักนั้นมาเป็นอาวุธนะครับของผู้ศรัทธาที่จะขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้วันนี้รายการครบเครื่องเรื่องอัลกุรอานก็คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์